เรื่องย่อละคร หมอลำซัมเมอร์ ออนแอร์ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง 7HD เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายนนี้ เสียงพิณเสียงแคนดังไปทั่วสนามบิน โดยมียายดวง ผู้ก่อตั้งวงหมอลำพิณเพลิน ได้นำวงหมอลำมารับแอนนี่ หลานสาวแท้ๆ ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่บินกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองไทย เป็นขณะเดียวกับที่สัตยาก็ได้เดินทางมารับทัศนา น้องสาวที่สนามบินเหมือนกัน แต่ดันเกิดเหตุการณ์หยิบกระเป๋าสลับกับแอนนี่ ทำให้ทัศนากับแอนนี่ต้องโคจรมาเจอกันอีกครั้ง และยังทำให้ทัศนามาเจอกับเอกราช ซึ่งเป็นเพื่อนของแอนนี่ เอกราชชอบทัศนาตั้งแต่แรกเจอ จึงขอให้แอนนี่คอยช่วยเป็นแม่สื่อ เอกราชเดินหน้าจีบทัศนา โดยเข้าทางสายทิพย์ผู้เป็นแม่ของทัศนาและสัตยา ขณะนั้น อินทิรา หมอลำประจำวงของยายดวง บาดเจ็บโดนรถชน จึงทำให้ขาดนักร้องนำ ยายดวงจึงขอให้หลานสาวสุดที่รักช่วยเป็นหมอลำไปก่อน โดยตั้งชื่อให้ว่าเดือนเด่นแดนดาว และต่อมาก็กลายเป็นขวัญใจของชาวอุบล สัตยาเจ้าของค่ายเพลงคิตตี้คีได้เซ็นสัญญาให้แอนนี่มาเป็นนักร้องในสังกัด และปั้นแอนนี่จนดังกลายเป็นซุปตา และมีซิงเกิลยอดวิวใน YouTube หลักล้านในเวลาอันรวดเร็ว สัตยากับแอนนี่เริ่มสานสัมพันธ์กันแบบเงียบๆ เพราะไม่อยากให้แอนนี่มีข่าวเกี่ยวกับความรัก และอยากให้โฟกัสที่งาน ด้านพรีม แฟนเก่าของสัตยา เป็นนักร้องในสังกัดซอนต้าเรคคอร์ด ค่ายเพลงเบอร์หนึ่งของวงการ พรีมอิจฉาที่แอนนี่มียอดวิวสูงกว่าตน คมกฤษเจ้าของค่ายซอนต้าจึงได้ปรับลุคใหม่ให้พรีม จากสตริงมาเป็นลูกทุ่งหมอลำเพื่อแข่งกับแอนนี่ โดยตั้งชื่อว่ายุพาพินเพลิน แต่ซิงเกิลของพรีมก็ดันแปกไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้ค่ายเพลงของคมกฤษเริ่มแย่ลง แต่ค่ายเพลงของสัตยากลับรุ่งเรืองเป็นที่นิยมขึ้น คมกฤษแค้นสัตยามาก จึงกลั่นแกล้งและทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะสัตยา เช่นใส่ร้ายแอนนี่ว่าเป็นนักร้องเสพยา จ้างคนไปป่วนในงานคอนเสิร์ตของแอนนี่ แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้คมกฤษยิ่งเครียด และไประบายอารมณ์ ทุบตีทำร้ายพรีมที่กำลังท้องลูกของตัวเองอยู่ พรีมหนีมาให้สัตยาช่วย แอนนี่และสัตยาจึงพาพรีมมาซ่อนตัวที่บ้านยายดวงที่อุบล เมื่อเวลาผ่านไป เอกราชกับทัศนาได้แต่งงานกัน ทันใดนั้นคมกฤษได้บุกมาที่งานทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายชุลมุนขึ้น งานนี้คมกฤษจะมีจุดจบอย่างไร งานแต่งของทัศนากับเอกราชจะจัดสำเร็จหรือไม่ พรีมจะกลับตัวเป็นคนดีได้ไหม และความรักของสัตยากับแอนนี่จะลงเอยเช่นไรต้องติดตามชม